เลาก็บ่ได้แหง เลาก็บ่ได้แห้งบ่ได้หยังคือหมู่เดะ
หมาย หมาย มันเป็นแนวใด
ฮะ
ถามความในใจ คันเห็นบ่าวเอื้อมาแล้วมันเป็นแนวใด
จักมันเป็นเฮ็ดเลยมันคันเหี่ยวมันอยากเอานะ
นั่นไง
มันยากอิหยัง
มันอยากอันนั้น
มัน มันมันอยากกัด
น่ากลัวจังเลยเว้ามันอยากอันนั้น
ได้ซูนหน่อยหนึ่งก็มีแรงบ่
อุ้ยงามเด้
บ่
นอน นอนกอดเลาดูสักบาทหนึ่ง
บ่ได้เอามานี่จ่ายมานี่
โอ้ย
สมมุติว่าคันบ่เห็นมื้อหนึ่งแล้วเป็นแนวใด หึ
อยากได้เด้
จักมันเป็นยังไง
อิหยัง
คือขาดอิหยังไปจักอย่างบ่
อืองาม
เรียบเรียบ
คันบ่าวน้ำเดะซะ
สีกลมเลย
เข้ากับเจ้าอยู่
สีกลมเลย
คันบ่าวน้ำเดะ
หุ่นเจ้า หุ่นเจ้ามันอันนั้น
ค่อยสิบ่พาบ่เอือลงมาจักคลิปหนึ่งนี่เนาะ
อ้าว
โอ
สมมุติ้ว่า
ย จักหน่อยเจ้าก็พาเมือบ้านเจ้าแล้ว
สมมุติบ่เห็นบ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำนี่
มันก็เป็นมาอีก
เออเป็นความนะแล้วก็เปลี่ยนใหม่อีก
เปลี่ยนใหม่แนวใด
เป็นคนในบ้านไปเรื่อยๆ
ไป <laughs> สิไปไสไปเลยเลย
เขาก็ไปซ้อๆแซะๆเท่านั้นแหละ
เซาะๆแซะๆนำไผบ่ได้เป็นผู้หญิงไผสิไปเซาะๆแซะๆแนวใด
ก็ยาแล้วเขาก็ดูแบบอันนั้นเลยค่ะเคยเป็นแบบนั้นแหละค่ะ
มันเป็นแบบใด โอ๊ย เป็นผู้หญิงใด เจ้าเป็นผู้หญิงใด
ฮะ
เจ้าเป็นผู้หญิงใด
เลาะไปเล่นเรื่อยๆไปทั่วิบ้าน
เจ้าผัดส ปากเว้ามือถึงไวปานนั้นบ่ได้ใด เจ้าจงยับยั้งชั่งใจแหน่ตะวะเฮ้ย
เจ้าบ่คิดอยากมีผัวบ่เอื้อย
บ่
เห็นหน้าบ่าวเอื้อก็พอแล้วเนาะ บ่
คันเห็นผัดคันแข้วเอื้อ
คันแข้วอะไรคันแข้วอยาก
<laughs> อยากกัด
อยากอันนั้นพอ อยากอันนั้นใดครับเพิ่นว่า
โอ้ยอยากกัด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 
กัดจะกลืนกินเนาะนี่น่ะบ่ รักปานจะกลืนแบบนี้บ่ โอ้ ยิ้มเขินอยู่ โอ้ย ไอติมก็บ่มาเด้
บ่ได้ขายแล้วยังว่ามื้อนี้นะ
ไอติมเอ้ย
เข้ามา
มาแหน่ ฮ้อนฮนเด้ สามสิบเก้า สี่สิบองศาค่ำแล้วก็ได้ แต่ละมื้อ
ท่านแล้วเจ้าไปเล่นสงกรานต์ป้าข่อยนี่บ่ข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยก็ไปเลาะบ้า
เอา
กะสิไปไสเนาะมา
เจ้าก็เดี๋ยวว่าสิไปเล่นไส เจ้าก็เล่นอยู่แถวบ้านหาหดน้ำแถวบ้านก็ได้ว่า เจ้าพาจักไปเล่นทางใด
รถเข้าไป
เขาแฮ่งก็ว่าบ่ให้เดินทางไกลสงกรานต์
รถเข้าไปข่อยไปนำเขา
มันปีเลือดเขาว่า วันมื้ออื่นนี่ระวังห้ามเดินทางไกล วันที่สี่เมษา อยู่บ้านมื้ออื่นเราบ่ไปไสเนาะ เว้ากัน
เอออาตูมมาฟังเพลงเด้อ
บ่ไปไสยังว่าสิอยู่เฮือนสิร้องเพลงสองคนอยู่เฮือน เจ้าก็ไปเล่นนำข้อยอยู่เฮือน
ข้อยขับรถบ่เป็นข้อยสิขี่หลังรถข้อยเด้
ก็ย่างเอาก็เดี๋ยวว่าเคยไปเลยจื้อทางเลย
อย่างไปจักได้ยามใดสิฮอด
โอ้ยใกล้ๆนึง เห็นรถไผกะควักเห็นรถไผกะควักไปส่งในบ้านคือเมืองเอซีว่านั่น ฮอดเป็นหยังสิบ่ฮอด
อ๋อ
แยกย้ายแยกย้าย อำมาลาพอลล่า เจ๊เจี๊ยบกลับแล้ว
กลับแล้วสาววันก็กลับแล้ว
เหลือแต่ น้องไม้น้องไม้ไม่ยอมหนีปลาข้างบ่าวเอื้อเลย กั้นกลางอยู่ เป็นส่วนเกิน ในชีวิตเธอ
นาที เออท่าเต้นเลย
เธอไม่ต้องการ
<laughs>
ทำอะไร ไปดูใด ไม้นี่เป็นสาวห่อแปด สิเขินอิหยังเห็นหน้ากันอยู่กูมือก็ยังจี ทำท่าเขินดังปื้อปื้งอยู่ <laughs> สิเขินอิหยังผู้ไปเขินใส่เบาน้ำพุ่น
จะ มากินเบียร์ที่ท่านพ่อฉัน มากินเบียร์แล้วจะฟังเพลง
ฮะ เจ้านั่นได้อารมณ์หนังฮ้อนๆนั่นนี่นั่นได้อยากกินเบียร์แล้วก็อยากฟังเพลง
อืม
อารมณ์ไหนเหงาเหรอ วันนี้เพราะว่าบ่อยากได้ผัวก็เหงานั่นแล้ว ก็ชวนคิงบ่าวเอื้อไปเด้ๆนี่
เอื้อยไม้นั่นของแท้ ของแท้เอื้อยไม้นั่นของแท้ <laughs> แม่บอกว่าเอื้อยนั่นของแท้
โอ้ยปีนี้เพิ่นสิได้ไปหาเห็ดสองต่อสองบ่เนาะบ่าวน้ำผัดอยู่
โอ้ยขายหยังอ่ะ ขายไอติมบ่มาพี่แม่
บ่มีเขามาส่งของ
เขาจะมาส่งของมาจากกรุงเทพ
ของมาจากกรุงเทพ
เพราะ เธอสิหาเวลาใดไปหาเห็ดกับบ่าวเอื้อสองคน
บ่ฮู้
หม้องเก่านะ เธอต้อง
อันเก่าก็ก็ทางแล้ว
เธอต้องหาเวลาไปแบบว่า
เขาทางเบิดแล้วบ่อนเก่าก็ได้
ชวนว่าอุ้ยเฮ็ดทางนี้ออกจะไปหาเบิ่งไว้เห็ดละโงกจุ่มใหญ่ๆจะก็ชวนเอื้อไปสองคน
พุ่นละ
ทางไหน
ไปทางทางหน้าพุ่น
ทางหน้าพุ
เจ้าก็ต้องชวนเอื้อไปสองคน
กับนั้นนี่นะปลาเราตัวนี้
เจ้าก็บ่ต้อง
ไปเอากับไปไอ้มัน
เจ้าก็บ่ต้องบอกบ่าวน้ำบ่ให้บ่าวน้ำรู้
เอื้อย ถ้าถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าเจ้าได้บ่าวเอื้อเป็นแฟนอีหลีนี่คือในใจเจ้าคิดนี่
บ่ฮู้
เจ้า
ได้ก่อนจะสิคิด
แต่ละมื้อเจ้าสิพาบ่าว แต่ละมื้อเจ้าสิพาบ่าวเอื้อแต่ละมื้อเจ้าสิพาบ่าวเอื้อไปเฮ็ดหยังแหน่
ได้ก่อน
อ่าเขาพาไปนะ
อันนั้นน่ะคืออิหยัง
ไปอันไหน
เจ้า
พาไปพาไปป่าคันหน้า
อืม
หาเห็ดแต่เนี้ยมันเมื่อยแท้
เจ้า เจ้า เจ้าคือสิแพงบ่าวเอื้อขนาดเนาะ
แต่ปาดไปปาดข้างหน้าค่ะ
โอ้
อืม
ย
ขนาดเราถามว่าแพงบ่าวเอื้อบ่ อื้อ เพิ่นว่า
พาไปปานคะนา
ปะนาแต่ว่าเออพาบ่เอื้อนอน
บ่เอื้อเราเจ็บหลังใด
แต่บ่าวเอื้อเลาเจ็บหลังได
อืมเจ้าผ่านแทนเด้อ
เออ
เราเป็นนิ่วใด
เลาเป็นนิ่ว
พอยังบ่เซาเจ้าต้องผ่านก่อนเนาะ
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เออ
เจ้าต้องเฮ็ดแทนเราส่วนเราแหละ
อือ บ่าวเอื้อเลาเจ็บนิ้ว
ลูกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วบัดนี้
นึ่งข้าวได้อยู่บ่
แต่เด็กแล้ว
เป็นอยู่นึ่งข้าวนะ
นึกแต่อารมณ์
ผัดได้แต่อารมณ์บ่ได้ใดเออ
อืม กินเด้อจ้ะ มาสิกินเด้อจ้ะ
สมมุติ
บ่
กินก็กินแล้วแต่อารมณ์จะกิน
สมมุติว่าอารมณ์ อารมณ์บ่าวน้ำบอกว่า เออ เราไปอยู่นำกันสามคนเฮ็ดจั่งใด เจ้าสิไปบ่
โอ้คนติดไปก่อน
เฮ้ย ยังเอาเบิดได้ <laughs> บ่าว แต่ แต่บ่าวน้ำเลาให้เจ้าแบบเกลือเป็ดเกลือไก่อิหยังทุกอย่างเลยเดะอือเครื่องเรือนเครื่อง
เออ ส่วนเพิ่นเด้อ
ไปบ่
ซาน นึ่งข้าวนึ่งน้ำเจ้าเฮ็ด
บ่
มันติดไปก่อน
ได้บ่
ไปอยู่
เออ
ไปเยอะ
ไปบ่
ไม่อยากไป
ไปอยู่ อือฮึ
<laughs>
จะลูกหนึ่งข้าวได้
เออ
เออลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเออ
กวาดบ้านถูเรือนในแต่ละมื้อนะรับปากบ่ว่าสิตื่นแต่เช้า
ซักผ้า
เออ
เนาะ
ซักผงซักผ้า
ซักผ้า กวาดเรือนถูเรือนนึ่งข้าว
เออกวาดเรือนถูเรือน
เฮ็ดกินแล้วเฮ้ย
เออเฮ็ดกินแหล้ว
เวียกผู้หญิง
เออ
พอดีนอนอยู่ในครัวเลยตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าวโลด
<laughs> ก็เฮ็ดบาปเลาโพดให้เลานอนอยู่ในครัว
แม่บ้านเป็นแม่บ้าน
<laughs> วันสุดท้ายเพราะว่าเป็นแม่บ้าน
คันซั้นก็ทุบห้องน้ำห้องหนึ่งซะ ห้องที่มีตั่งนอนน่ะเออ
เอาหาบ่าวเอื้อเราเฮ็ดเฮือนแล้วนี่เราก็สิเอาเจ้าไปอยู่นำ
อืม
ไปเป็นแม่บ้านแม่นุ่ม
ไปบ่
อืม เลาสิเอาลูกเลามาไปเป็นแม่นุ่ม
ไปแล้วใครไป
อืมไปแล้วค่ะไป
พี่พี่นายบอกว่าเจ้าสิไปเป็นแม่อุ้มบุญให้ข้อย <laughs> ข้อยสิเอาน้องไม้ไปเฮ็ดเป็นแม่อุ้มบุญ
เจ้าสิไปบ่เอื้อย
พี่เลอ
อือ
ฮ้อนบ่
อิหยัง
ร้อนร้อน
ฮ้อนหัวแตก
เราก็ต้องหาพันธุ์สูงโปร่งสิ
ก็นี่ไงก็สูงโปร่ง
เว้าก็เลาติ
โต้ย
ไอ้ไม้เราไม่ถึงเกณฑ์
มึงเป็นอะไรหิวข้าวอีกแล้วบ่มื้อนี้นางบ่มานางบ่ตดนางว่านางเมื่อย
นางสิ น้องไม้ว่าถึงสิเตี้ยแต่ก็ทำให้เคลียร์ได้ไง
แดดๆนะนี่เป็นตาไปหาย่างป่าเนาะ
ยังบ่
นางทางใจ
เฮ้ยจักสิไปสิเลยเนาะ
ไปยังไปเก็บเห็ดบดบ่
อย่าเด้อ
ไปตา
อย่าเด้อ
เออ
อย่าหา อย่าหาไปเด้อ
ไปเนาะ
โอ้ยคันไปไปกับบ้าเหรอเฮ้ยคนเป็นบ้าบ่
ปตาแดดอยู่เราโลกูเนาะ
อ่ะ
ว่าสิชวนเอื้อ
นั่งถามความในใจน้องมาอยู่นี่ก็ม่วนพอแห้ง
ว่าสิชวนเอื้อซีไปเยี่ยมยามถามข่าวเรือนแล้วก็
เพื่อนไผ
เรือนเจ้าเฮ้ย
โอ้ย
อืมไปนำแหน่
ไม่ไงที่ใต้รัดแหงไว้ลงไปใต้วัดให้เบิ่งแน่
เอาถ่ายวัดอีกแล้ว
ถ่ายวัด
แม่ใหญ่ผู้อยู่สลัด
ถ่ายฮอดลูกกุฏิให้เบิ่งแน่
สลัด
เขาว่าอยู่เฮ็ดใหม่
ผู้เลอล่ะ
เฮ็ดกุฏิหรือเฮ็ดซิมใหม่
แม่ใหญ่ใด
ไม่ไงทองวาอยู่สารัด
เอาหากว่าตอนนั้นตอนนั้นที่ถ่ายรูปไปให้เด้ซะอยู่ซะ
เอาไปชิมทิพช่องในกรุงเทพนี่
อ๋อ
เออแล้วเรือนหลังนี้น่ะ
เพิ่นสิมาสร้างวัดบ
และอั่นลูกหลานเลาน่ะอยู่ไสซะ
ไป
อยู่ในบ้านนี้
เพิ่นว่าไปถ่ายให้ตู่เบิ่งแด่
เราไปอยู่
กับหมู่กับคู่หลายคนหลังเธอกาตุกาหลังเธอได้เงินก็จะออกการซออยู่
โอ้ย ฝากมาโลดจักห้าพันเหรียญ
เพิ่นว่า
เฮ็ดศาลาบ่
เฮ็ดศาลาหลังใหม่
หลังงานบรรยพอนอนนั่น
กุฏิอันนั้นน่ะ
กุฏิ
<laughs>
โอ๊ย
<laughs>
อย่าสร้างบอนอย่าพออย่าปูอย่าปูหนอนนั่น
เฮ้ย
เนี่ยปูนอน
อย่าปูโซ
เราเราอยู่สหรัฐกับผัวบ่
ว่าละตายแล้ว
อยู่ผู้เดียว
กับลูก
อืม
โอ้ยขี้เหินหึ่นเลยไปโอเคหึ่นนะ
นี่
มื้ออื่น ห้ามออกแต่เรือนเด้อ
อยู่เฮือน
อยู่เรือนวันที่สี่เมษา สิเตือนเลือดตกยางออก
นี่
เหือสิไหลไข้สิย้อย เพราะว่าอากาศมันร้อนหลาย
เดี๋ยวสิได้ เดี๋ยวสิได้ไปขายอั่นผักซะ
อืม ขายผักได้อยู่ อยู่แถวใกล้
<laughs>
ห้ามไปไกล
ห้ามเดินทางบ่
ห้ามเกินสิบกิโลเมตร
นี่
ไปค่ายไก่หาบยาง
<laughs> มื้ออื่นบ่ไป มื้ออื่นสินอนอยู่เรือน
ไปค่ายผ้าไก่หาบสกัดเสื้อยาง
ย่างเอา เพิ่นว่า ร้อนรนซะเหลือเกิน
บ่ได้ไปใช้ก็ดีแล้วก็สิไปนอน
นี่มื้อ
อืม
มื้ออื่น
หายใจฝืด หายใจตัน
มื้ออื่นบ่ไป
แต่ว่าได้ไปสิจกเต่า
มื้ออื่นบ่ไปไสก็สิไปนอนห้องแอร์นำเอื้อยศรีบ
อู้ยไปจกเต่ามันกะ
บ่ได้ไปใช้บ่ได้เ
่
เออไปก็ไป
รียกกะยา
ผู้ไปหาซ้อมร้องเพลงผู้อยู่เรือน
เฮ้ยบ่ได้มีเรียกบ่ได้ไปใช้กะยาสิไปนอนนำบ่าวน้ำ
อืม
เจ้าไปกว่าสีใสเจ้าเฮ็ดคอเป็ด
เอาล่ะบ่ ยินบ่เจ๊ตุ้ย เจ๊ตุ้ย
เฮ็ดก็เฮ็ดก็แล้วนอนแหละจังตื่นจังเฮ็ด
มาแล้วว่าสิไปนอนจิ้มอยู่ในห้องแอร์เอื้อยศรีอยู่
อืม
ไปก็ไป มื้ออื่น
<laughs>
บ่มีทางไปแล้วก็ไปหาอยู่หม้องเย็นเย็นจักมื้อแหน่
เออไปเห็นของเพลงอันผู้บ่าวเมียป้านะกับ
โธ่
กับเพลงอันอันผู้บ่าวขายนกเขาน่ะ เจ้าลอกไรละบ่
อืม เจ้านั่นซ้อมแหน่เพลงละห้าร้อยพู้น
โอ้บ่เห็นได้ได้
เอ้า เจ้าบ่ฮ้องเฮ้ย เพิ่นสิได้บ่ บอกไว้ฮ้องเพิ่นบ่รู้บ่ว่า ต้องรู้ติล่ะ
แม่นอีหลีบ่บ่เฮ็ด
มื้ออื่นหาตากแต่แดดหลายแล้วก็หยุดค่ะ หยุดตากแดดจักมื้อให้มันอบผิวขาวจั่วๆ สงกรานต์จั่งออกมาอาบน้ำ
มืดที่นอนอบไข่
เนาะมื้ออื่น ตามนั้น
อิ หยังเกาะที่นอนกกไข่บ่
มื้ออื่นนอนกกไข่
ก็จะสิไปนอนพักไข่นำเจ้า
สองห้าสาม
มื้ออื่นให้นอนกกไข่ไผไข่มัน
สี่
ข้อยบ่ได้นอนไผมาก็สิไปนอนอบไข่นำบ่าวน้ำ
อืม ตามนั้นเนาะ
ไข่เคย